อ๋อแดนเซอร์มา
เป็นวอร์ด
นักร้องใครยังไม่เช็คไม่เช็คเลยนะลูกพูดเลยนะ
สวัสดีค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็คเช็คสวัสดีค่ะ1 2 3
นักดนตรีแสงทองล่ะคะ
เช็คเช็ค
สนุกแบน
ทดสอบ
เอาเงินไหมครับพอเราบอก
เช็ค
มาลูกมา
เช็คทดสอบ
ไม่มีเมียนักดนตรีลูกนักดนตรีเขาโสดทุกคนค่ะ
คอมเมนต์มายังคะ
ใครมาถึงแล้วก็รับเลยนะคะ ไปทั้งนั้น ได้ระบอกทั้งนักร้องที่อันได้ระบอก เอาคือว่ามามันอยู่ที่ไหนอยู่ ที่ใดบอกมัน
ก็จะบอกอะไรเลยครับขอบคุณครับ
อันนี้แผนกคนขับรถแล้วก็ คอสตูมทุกอย่าง
นักร้องมาเอาเรื่องครับนักร้อง
นักร้องแล้วก็อาจารย์ดนตรีนะคะ
อะไรนะคะ
ไม่อันนี้มาต่อแถวแล้ว
แน่ล่าสุดบริษัทคำคูณ ปุ๋ยมรกตเครื่องดื่มโอทีบอกว่าทำไมวงนี้นะมีแต่คนหน้าตาดีๆ เขาคัดตั้งแต่คอนบอย
ไม่ได้ ไปเข้าไปเลยจ้า
คัดแล้วคัด ที่วงอื่นไม่เอามาอยู่ที่นี่หมดแล้ว <laughs> ตัวอะไรวะ สื่อมาแต่ใส่สุดเนี่ยสุดบอดบอก ใส่เดี๋ยวสิเด็กคือแพ้วประสันมา
บ่แล้วไปแม่ปาดคอตุ่ม คือแลนแห้งแถก้อย
ใครถึงหน้างานแล้วรีบซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะคะช่วงนี้น่าจะยังมีของแจกของแถมหรือเปล่าเนาะแต่ใครเข้ามาก่อนวันนี้มีสิทธิพิเศษแน่นอนจากทาง
ลิสาครับแต่ตุ้งหนิง ได้แล้วบ่รู้สึกสิสวัสดีอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกกันที่ขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มโอทีแล้วก็
แล้วก็ซาเล้งนะคะ
อีกสักครู่หนูลงไปหน้าบูธนะคะแม่แม่จ๋าใครที่รอร่วมกิจกรรมใครที่เข้ามาแล้ว
เอามันถ้าไปตองคนว่า
ถึงหน้างานแล้วรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเลยนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษของแจกของแถมมากมายเลยทีเดียว อ่ะ อาจารย์
ครับ ให้ขนถุงให้ทีมงานทุกคนเลยทุกแผนกทุกชีวิตในทีมงานนะคะ นี่
โอเค
แจกทุกคนเลยนะคะ
เดี๋ยวใครอีกคะมาค่ะน้องพีมาค่ะ
โอ้ย อุ้ยแม่งใหม่
ค่ะ พีมรกตรารุ่งอรุณร่วมกับเครื่องดื่มโอที10 บาทท้าให้ลองอร่อยจริงนะคะกับบริษัทของคุณศรีสุขนะคะที่ร่วมเดินทางกับพวกเราในฤดูกาลที่3แล้วนะคะ
โอ้
แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกของชินจูครีมนะขอบพระคุณมากมายเลยที่ร่วมสนับสนุนพวกเราพระเอกพาน้ำปูน้ำปลาเลี้ยงทีมงานอยู่ แม่เฮ็ดอะไรก็แม่ใหม่นี่แม่มาคุยกันกันนะเฮ้ามันเป็นไง มูข่อยรับเนี่ยมันจะบ่ได้เพิ่มเก่าเพิ่มรับกี่บาท
ตัวบางลงแล้วจังหน่อยบอส
นะ
บางลงแล้วจัง
น้ำมันใส่ใบตอง แม่นี่ผู้เฮ็ดให้หนูบ่
<laughs>
ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้หนูแน่แล้วผู้ใดเฮ็ดผู้เสียติดมาเนี่ย บ่แม่ ใบตองใส่น้ำมันแม่นี่ผู้เฮ็ดให้หนูบ่หนูบ่อีได้นี่ เอาหนูจ้างไปเฮ็ดให้หนูหนูให้500มานี่มา
ฟาด
ไปเอาค่าน้ำมันต่างหากนี่เอาค่าน้ำมันต่างหากนี่ไปเอามาให้ได้เร็วๆนะน้ำมันพืช ของยี่พันอะไรแบบ
เจ้ายีตายีตา
นี้
บอกว่าแฮนเบิร์ด
ไม่เช็คหมดทุกคนหรือยังคะ โอเค
ตอนนี้กำลัง
ไปเสียสาไปเช็คนี่แม่หาหน่อยหนูแน่เร็ว
เช็คระบบจอนะคะ
หนูบอกอีกเลย
คอมเมนต์ก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดด้วยนะคะ
ค่าน้ำมันพืช หนูสิจ่ายเอง ให้ค่าเฮ็ดอีกต่างหาก อันหลวงพ่อมีน้ำมันบ่เนาะค่ะ
ว้า ว เข้าปาก นี่ พระเอก
ไม่ก็เดี๋ยวประสานพระอาจารย์นะคะเดี๋ยวประสานพระอาจารย์ด้วยผู้จัดการนี่ลุยประสานพระอาจารย์ให้หน่อยนะคะ
น้ำมันใส่ใบตอง
เพราะว่ามันเป็นปัญหาอีกเนี่ยค่ะแม่ง
พระเอกนะคะ
ในช่วงนี้จะเป็นช่วงชาวเช็คของทีมงาน อาจารย์นักดนตรีนะคะ
แล้วก็เช็คระบบจอนะคะเดี๋ยวผมกำลังเช็คระบบจอพี่น้อง ช่วงแรกเป็น SP นะคะสปอยนิดนึง มี SP ก่อน มึงใหม่ไหลให้พี่น้อง
แล้วนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้
แล้วตอนนี้บางลงแล้วนะคะ อัน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นปักหมุดเดี๋ยวต้องที่ปักหมุดให้นะคะ ค่ะพ่อ ฮัลโหลค่ะ บอสพ่อโทรมาเดี๋ยว บอกของลูกดิมันรับแล้วแต่นุ่มบ่ได้ยินเสียงค่ะ ค่ะพ่อ มันคือเป็นผู้เกิดมันเป็นผู้ทางพ่อ ค่ะพ่อ พ่อค่ะ ใบ สะเดา โอเคได้ค่ะพ่อ ไม่ต้องทาอะไรเลยบอสผักมาวางไว้เฉยๆ โอเคค่ะพ่อได้ค่ะ โอ้ยพ่อแล้วก็บอกอย่างดี
แม่อยู่ห้องไหนพ่อก็แม่บอก
แม่ขายตัวซอยหญิงพ่อปั๊มแกนจะเป็นตัวตายจะพี่บอย
เอาแสดงว่าเพิ่นบ่มีอันนั้นที่
เอาพี่บอยอยู่ไหนเนี่ย
คณะกรรมการ
โอ้โหเขาว่าหาอยู่
ช่วยกันตัวนี้
โล
แบบนี้จะหมด
พี่ power bank พี่
บอย
พี่นุช
อีก200นี่ก็คือพวกน้ำพวกนั้นไปแม่
พี่นุชจ๋า power bank อยู่ในเต็นท์ผมอะเอาเสียบไม่ได้นะ
โอ้ฉันเดิน
เดิน
ผู้ใดถือไปแล้วก็จะ
นี่เดี๋ยวบอล
มาหอมแก้มให้กำลังใจหน่อยสิมา
โอ้
เร็ว เอาเร็วเร็ว
อะไร
หอมเลย
แก้มอะไร
หอม
โอ้ยนี่แม่งไม่เต็มหัวอยู่นี่บ้างลูก
หอมก่อน
บ่
หอม
ไม่
ไม่เดี๋ยวให้อภัย
เก็บหัว
เร็ว เดี๋ยวมาหอมหน่อย คันแน่
จองไม่ตรงนะเนี่ย มันเริ่มไปแล้วมั้งค่ะแม่
แป๊บนึง
มันเดียงบ่
ได้ไหมอ่ะ
ตั้งนานแล้วว่าบอกออกไปบูธคนเสียเข้าไปจากโมงนี่
นี่ลาที่ออกไปแล้วเดี๋ยวจะไป
ไปแม่ไปท่าปาก
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูซี่ฝากก่อนนะ
มิงมาทอนให้ในข้าวมันตั้งใหม่ขึ้นแบบไร
ขึ้นเต็มหัว
บอโทรหาเธออย่าง แดนเซอร์มาถึงหรือยังน้อง
มาแล้ว
พูดยังไง แม่มัน โฮมอยู่ข้างหลังเหรอเด้อแม่
แต่งหน้าพ่อมานี่มื้อนี่
เมื่อนี่สาวสวยประจำบูธนะนี่
แบตจีเบิร์ดพ่อแบต พ่อแบงตูนทึบอยู่ใส่
สื่อทูบประเดี๋ยวมาด้วยค่ะมีตู่ถือยังเขาใส่
แม่เจ้าไปยืนทั้งเวทีวันแห่งสี่
ฉันบอกเลยขึ้นเวที
บอกเขาเจ้าไปยืนว่าหันนี่
เขาว่าไปเอาตีฉันบ่ได้ไปน้ำมูซ้ำ
เนี่ย เสียของไอ้หญิงเมียหญิงไอ้หนึ่ง
แต่ว่าฉันว่าฉันเพิ่นมาบอกฉันไปบูดอยู่ไงฉันก็เลยบริงานไปฉันแต่งหน้า
ตึงตึงตึงโอ้ยอย่าไปเต้นให้หนังล่ะ The SB Band จะขึ้นก่อนนะคะวันนี้นะคะ <laughs> บอไปเก็บแมงใหม่ซอยก่อนจันก่อน เอาค่อยมันสิเบิดอีหลีมันสิดับแล้วนี่ แบต คนเมือง7,000ตัวแบตสิเบิดแล้วตอนนี้ นี่ไงดึงออกมาไม่ต้องถามถึงเลย
ขอไปนั่งข้างคนอยู่มุมมืดไกลๆไม่เข้าปาก
อันหน้าจอพี่น้อง หน้าจอของตอนนี้ไม่เห็นหอดขอความเห็นแต่ขอความเก่าตอนนี้ บอกนี่มากบอก มาก มากอีมากอยู่ใส่วะ เอาก็เห็นอีมาก อีมากไปใส่หนู ใส่
มาหามีนุสีแน่
เอาพอไว้แบงค์ให้หน่อยเร็วของตุ้งหนิงตุ้ง เดี๋ยวได้พี่น้องเลยคอมเมนต์ก็บ่เห็นอย่างคนละศูนย์ สวัสดี 7,100 ท่าน
ขออนุญาต sound check นิดนึงนะครับให้กับ เป็นแรงเดือดเอฟพี
เดี๋ยวเด้อโอ้ย อันนี้400บุ้ยพ่อแบ่งเป็นสู่ชีวิตอีหลี เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบิดเด้อแบดเด้ออย่าเพิ่งดับเด้อ มา มาทุกคนละสาย เนี่ย มีใส่ซี่บอ
โอ้มีมาได้ใส่ไอโฟน16
โอ้ย เสร็จแล้วเหรอ ก็ไอ้สาย
ไออะไร
ใส่สี่ โอ้ ถ้าไปตรวจหูได้ยังไงเขาหูเลย ตอนนี้เราชาร์จทันนะคะ เบอร์ลูซี่ปักหมุนให้พี่น้องโทรศัพท์ก็ยังใส่แน่อย่างนี้ เดี๋ยวนุซี่ขออนุญาตปักหมุดให้ก่อนนะคะ ปักหมุดให้พี่น้องก็เด้อ มันไม่รู้ว่าไลฟ์เพจไหนเดี๋ยวนะ
คอยสวยคอยสวย sound check ไหม เดี๋ยววันนี้ช่วงแรกพบกับ The SP Band นะครับผมวันนี้นะครับฝากด้วยนะ มันคงจะไว้สมีลา ปลาย ให้เขาพา ยัง โอเคียงบ่คุมบ่จบอย่าง ระหว่างทางอายมีความสุขในลา
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างจริงใจ ปลายฟ้ายังตั้งเอาไว้ คงบ่ให้อาย ไปหา น้อง มาส่งเจ้าได้เป็นครึ่ง ทางโชคดีเด้อ สมหวังที่ปลายฟ้า
ตอนนี้ check sound นะคะ เดี๋ยวดูสิปักหมุดให้พี่น้อง ตอนนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แป๊บๆนะคะ โอเค
เขต ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ถึงอีพ่ออีแม่พี่น้องเฮา
หมดขึ้นไหมเนาะ
ที่มาให้กำลังแรงใจทีมงานแพรวพราวแสงทองนะครับ
หมดขึ้นไหมคะ
พี่น้องเฮาครับบัตรราคามื้อนี้100 บาทถือว่า มวลซื่นน้ำกันกับทีมงานแพรวพราวแสงทองพี่น้องผู้ใดนะครับว่าท่านใดสนับสนุนทีมงานแพรวพราวแสงทองโดยการซื้อบัตรนะครับผมในครั้งนี้ให้พี่น้องนะครับปูสาดจองเสื้อไว้เรียบร้อยสกอนแล้วยางออกไปซื้อบัตรซื้อตั๋วของเฮานะครับผมปั๊มแขนนะครับเพื่อแสดงสัญลักษณ์สกอนนะครับผมคอย
น้องพลอยสวยก็จะ check sound ก่อน